เอาใบตองไหม
เออเอาใบตองก็ได้
เอาใบตองมาลองแมงเม่า
เอาใครอยาก
โอ้ยอารมณ์ดีจ้ะ
ไปคุยอะไรกับเขามาคุยนี้มาตรงนี้นี่
เขาสนิทกันไงเขาสนิทกัน
คือพอนาเป็ดมายืนตรงนี้เหมือน
เออ
มันเถ่ากว่าคนอ่ะ
ไม่เป็นไรดอกพี่เดี๋ยวพวกฉันก็เถ่าตามแกนี่แหละ
ผมให้โอกาสนะผมให้โอกาสอีกเพลงหนึ่งนะไอ้สายนี่ผมไม่สนผมสนแค่มาลัยผมให้โอกาสอีกเพลงหนึ่งนะ
เออ มันจะมีใครตามตะเป็ดไหมล่ะ
กดดันนักร้องเนี่ย
จะเอาใบตองค่อยลองน้ำตา ของน้องชบา ที่จากบ้านนาไปนาน หลายปีแล้วนะ ที่น้องไม่มาเยี่ยมบ้านที่ห่วงจอมควัน น้องนั้นจะรู้บ้างไหม
เฮ้ยเตรียมมีดด้วยลูกเป็ดตายวันนี้ตาย
พี่เตรียมใบตองไว้รองน้ำตา ของน้องชบา ถ้าอกหักมา เมื่อไหร หลงเพลินสีสัน สักวันจะต้องลองไห้ กลับก่อนจะสายหวังเจ้าจะตายทั้งเป็น ทุ่งนาแห่งนี้ เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ใต้ต้นสะเดา เคยหยอกเจ้าเจ้าเล่น เคยกอดเคยหอม เช้าเรื่อยเย็น เจ้าคงเบื่อเหม็น นาไรผู้ชายใจซื่อ จะเอาใบตองไว้รองน้ำตา ของน้องชบา กลับมาเสียชื่อพี่ห่วงงามคำจะช้ำด้วยความดึงดื้อ ส่วนพี่นี่หรือ ยังจ้องคอยน้องชบา
ใบตองรองชาบาครับ
ครับผม
อ่ะพวงมาลัยนี่เขาจะไม่มีให้คนเฒ่าเลยนี่
สองเพลงละเด้อ
ใจเย็นๆวิ่งมาแล้วโธ
โอ้ยตายแล
ข้ออภัยคนขายมาลัยขาสั่น
ว
แล้วมาลัยหล่นตะเป็ดหลีเหลือละ
ทุ่งนาแห่งนี้ เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ใต้สะเดา ที่เคยหยอกยาวเจ้าเล่นเคยกอดเคยหอม ดมดมทุกเช้าระเย็น
เลยหล่นเลี่ยราดเลย
คงเบื่อเหม็น
เนี่ยผมไม่เอาผมไม่เอา
นาไรผู้ชายใจซื่ จะเอาใบตองไว้รองน้ำตา ของน้องชบา ถ้าเจ้ากลับมาเสียชื่อ พี่ห่วงงามคำจะช้ำด้วยความดึงดื้อ ส่วนพี่นี่ลือ ยังจ้องคอยน้องชบา
เสียงตบมือกำลังใจขอบคุณมากครับอะไรทุกพวง
เอาขอบคุณ
กราบสวัสดีนะครับ
ครับ
แหมพอ
แขก
ครับผม
จะเป็นลองคนดูนางซึบเหมือนเข่าสินเลยเอ้ย
เขากำลังอินเขากำลังอิน
เขากำลังตะลึงอยู่
ก็ขอบพระคุณนะครับ
มันอินขัดโพด
โอ้โหนี่ได้พวงมาลัยท็อปด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห